มาทำตามคอมเมนต์นี้กันอย่างแรกแตงโม นี่นะคะแตงโม อย่างต่อไปนะเป็นขนมปังยาว นี่นะขนมปังยาว อย่างต่อไปนะเป็นขนมปังแบบขนมปังก้อนอะแต่ว่าเราเพิ่งบีบไปเราขอให้เป็นอันนี้นะ ปังแผ่นมูส อย่างต่อไปนะเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่นะทุกคน ถ้าใครสนใจน้ำแข็งกดไปที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยนะ อย่างต่อไปนะเป็นชานมไข่มุก ชานมไข่มุกอยู่ในนี้นะทุกคน นี่นะ แล้วเราก็มีแบบ แบบนี้ด้วย อย่างต่อไปนะเป็นโดนัท โดนัทเราจะให้เป็นแบบลายนี้นะ อย่างต่อไปนะเป็นแพนเค้ก นี่นะคะแพนเค้ก อย่างสุดท้ายนะเป็นไข่ดาว เราจะให้เป็นไข่ดาวแบบขนมปังนะ เฮ้ยไม่ใช่สีไข่ดาวแบบกระดาษ บ๊ายบาย ขอกันมาได้นะ แล้วก็ย้ำนะว่าไม่อนุญาตให้นำคอมเมนต์ไปตอบกลับนะคะ